ครับหลังจากที่เทสไม้ไผ่ เทสของไม้ไผ่เริ่มเริ่มจุดตั้งแต่หมู่บ้านนี่ ก็รวมแล้วมาหอดมือนี่ใช้เวลาอยู่ ใช้เวลาอยู่สิบ เกือบสิบสามชั่วโมง เพราะว่าไม้ไผ่ก็ถือว่าเป็น ยังถือว่าเป็นไม้ไผ่สดอยู่ ถือว่าเป็นไม้ไผ่สด เพราะว่าบ่ได้เร่ง คือ ที่ให้มันช้าแน่จังหน่อยก็ว่าบ่ต้องการอยากเร่งคือว่าปล่อยคอยให้อุณหภูมิขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเฮาเร่งหลายเลย มันลักษณะคือว่ามันสิคายพวกตัวน้อยๆมันสิคายแก๊สก่อน มันสิคายแก๊สก่อนมันเฮ็ดให้ไหม้ก่อนสุก ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยากรู้ว่าถ้าเฮาปล่อยไปธรรมชาติเดี๋ยวมันใช้เวลาด่วนปานใด
อุณหภูมิขึ้นเร็ว
ตอน ข้อดี อุณหภูมิเนี่ยอันนี้มีเครื่องตัวตัวนี้เทสอุณหภูมิพร้อมกันนี่ครับ เทสอุณหภูมิอยู่สองจุด อันนี้ในเตาอันนี้ในห้องเผาไหม้ คือ อุณหภูมิมันมันสิอยู่ในอุณหภูมิอบไหม้ที่อยู่ร้อยห้าสิบองศาอยู่ในเตา แล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วที่เมื่อเริ่มติดแก๊ส ตอนตอนนี้เนี่ยเริ่มคายแก๊สแล้วครับหมายความว่าเข้าสู่ขบวนการแล้ว จะเริ่มจากอุณหภูมิสองร้อยห้าสิบองศา เดี๋ยวจะเริ่มคายเริ่มคายแก๊สป่นควันขึ้นไป ตอนนี้ตอนนี้นี่อุณหภูมิที่ค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบเอ็ดองศาแล้วครับ ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแก๊สสมบูรณ์เดี๋ยวจังทะเลาะเบิ่งว่า เต็มที่อุณหภูมิในเตาที่สูงหลายปานใด นี่ตอนนี้กำลังยังยังบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเริ่มสตาร์ทอยู่ประมาณจัก สองร้อยห้าสิบองศาเดี๋ยวเริ่มคายเริ่มเกิดแก๊สแล้ว ตอนนี้ไฟนี่ครับยังปวดควันอยู่ควันก็อยู่ประมาณนี้เวลา โอ้แสดงว่าควันบ้าน้อยเดียว แสดงว่าควันบ้าน้อยเดียว
เบิดแล้ว
ที่ที่ที่เขาว่าเกิดควันน้อยๆนึง
อืม
แสดงว่าเป็นควันบ้าแล้ว เพื่อได้ขอสรุปว่า เตาน้อยนี่ ไม้ไผ่ แทบสิบ่มีคนบ้า แทบสิบ่มีคนบ้าเลย ถือว่าเป็นควันซ้ำตอน ทำควันจากห้องเชื้อเพลิงธรรมดาเลย นี่ตอนนี้ก็ เห็นเปลวไฟแล้วขึ้นแล้วหายแล้วควันควันแทบหายแล้ว เอาสรุปว่าไม้ไผ่นี่ควันบ่หลายปานใดแล้วก็เตาเตาเตาตัวนี้ที่ปรับปรุงใหม่ เตาตัวนี้ที่ปรับปรุงใหม่เพราะว่าห้องเผาใหม่มันสิโล่งกว่าเก่าแสดงว่าลดควันได้ น่าที่เก็บควันได้พอสมควร นี่ติดแก๊สแล้วคายแก๊สแล้วนี่
อืมคายแล้วออกข้างนอก
อ๋อแสดงว่านี่มีมีส่วนครับที่เฮาปรับปรุงใหม่พร้อม
อืม
ก็คิดว่ามันน่าสิลดควันได้ ถ้าเตารุ่นใหม่ตัวนั้นน่าสิควันหายเลย เพราะว่าควันตอนเป็นควันบ้านี่ ซ้ำกันครับอัน ซ้ำกันครับ ที่เขาจุดเชื้อเพลิงใหม่ๆ แค่นั้นปกติมันที่ควันหลายกว่านั้น อันนี้ควันที่อยู่ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวจังสีอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆอุณหภูมินี่จะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่รอบางว่าเวลาเกิดแก๊สที่สมบูรณ์แล้ว มันอุณหภูมิสูงปานใด แล้วก็จังสี ตอนเก็บถ่านตอนเปิดเบิ้งถ่านจังสี มาเบิ้งอีกเทื่อนึงว่าสิออกมาในรูปแบบใดที่เฮาเผาถ่านแบบแบบคอยแบบบ่เร่งแบบบ่เร่งเกินไปแบบบ่เร่งไฟเร่งความร้อนเกินไป ครับตอนนี้ ใช้แก๊สมาอยู่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแต่ยังไม่ได้ถึง อีกความร้อนที่เพิ่มขึ้นแก๊สที่สมบูรณ์นะครับ แก๊สนี่เกือบสมบูรณ์อยู่ในอุณหภูมิที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดองศาคืออุณหภูมิในเตาครับตัวนี้ คืออุณหภูมิในเตานี้อุณหภูมิที่เริ่ม ไหลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือตอนนี้ เปิดเปิดประตูซอยครับ เพราะว่าแก๊สที่ออกเร็ว ควันก็อยู่ประมาณนี้ควันที่จางๆในระยะสามร้อยกว่าองศานี่ ควันก็อยู่ควันควันที่นี้อยู่แต่ที่จางๆบางๆไป อันนี้คือ ไฟขึ้นท่อหมดครับนี่ เราต้องเปิดอากาศซอยตัวนี้ เปิดอากาศเข้าไปซอยยุคช่วงแรกๆ นี่ประมาณนี้ครับนี่เพื่อเปิดอากาศเอาออกซิเจนเข้าไปซอย เพื่อให้อุณหภูมิ เอาเพื่อให้ควันลดลงเพราะว่าออกซิเจนเข้าไปซอยดิ อันนี้ ทีนี้ควันอยู่ประมาณนี้ ถ้าเปิดประตูซอยเปิดเปิดไว้เลยก็บ่เป็นหยัง ถ้าสมมติว่าควันเริ่มจางแล้วเขาจังปิดควันเริ่มควันควันขบวนเริ่มจางเขาจังปิด คือตอนนี้ถือว่า ถือว่าเต็มที่แล้วเกือบเกือบเต็มที่แล้วครับนี่ตอนนี้ถ้าลักษณะนี้ไฟสิว่าดับแล้วบ่มีดับแล้วบ่ต้องเติมเชื้อเพลิง อันนี้คือประตู ประตูในแท้ที่บ่มี ควันออกมาเลยควันออกเลยครับนี่บ่มีรอยรั่วเลย บ่มีแม้แต่นิดเดียว อันนี้ก็ว่าหมายความว่าในแรงดันเต็มที่แล้ว แต่ควันบ่ออก ถ้าเป็นน้ำเป็นน้ำดินที่เขาใส่คือกัน อันนี้ที่ควันที่เห็นออกมานี่มันออกออกมาจาก จากกันบอนเบ้าตัวนี้ครับจากก๊อกน้ำสูงควันไม้ อันนี้คือควันออกจากตัวนั้นเพราะว่าเขาปล่อยให้ ให้มันระบายอยู่แล้ว เพื่อว่ามันได้ถอดทำความสะอาดได้อันนี้บ่เป็นอย่างเวลาเขาปิดแล้วก็คือมันก็สนิทแค่ปิดก๊อกปิดหยังธรรมดาก็ดับแล้วตัวนี้ตัวตัวนี้บ่มีผลยังครับนี่ อันนี้คืออยู่ลักษณะนี้นี่อุณหภูมิที่ไหลขึ้นเรื่อยๆเร็วพร้อมที่ตอนนี้คือฮอดสามร้อยเจ็ดสิบแล้ว แต่คิดว่าน่าจะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าความร้อนจากแก๊สที่เพิ่มขึ้น ควันกับควันจางๆประมาณนี้ครับควัน เป็นควันจางๆ เพราะว่าระยะแรกนี่หมายความว่านี่นี่แหละควันบ้า มันอัดออกมาหลายเที่ยเดียว มันเผาบ่ทัน ออกซิเจนบ่พอก็เลยทีนี้เนี่ย เดี๋ยวอีก สักพักหนึ่งนะบ่น่าจะเกินอีกจัก บ่ถึงสามสิบนาทีมันน่าจะหายครับ นี่กำลังเต็มที่ เปิดไปเลยครับบ่เป็นหยัง เปิดก็ได้ปิดก็ได้ ติดก็ได้ ให้มันติดเข้าไปหมายความว่าออกซิเจนบ่พอควันมันดีเพิ่มขึ้น เปิดซอยเลยคุณ เปิดซอยเลย โอเคเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า มันขึ้นสูงสุดเท่าไหร่